นะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวลดน้ำหนักจากวาซาโยนะคะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ VS นั่นเองนะคะซึ่ง VS ค่ะจะเด่นมากๆในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะหรือส่งเสริมการทำงานของอินซูลินค่ะทำให้อินซูลินเนี่ยไม่ทำงานหนักจนเกินไปนะคะ VS เนี่ยเขาจะเข้าไปช่วยปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือดตรงนั้นนะคะเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดของเราเป็นปกติค่ะ การที่จะไปสะสมเป็นไขมันเนี่ยก็จะน้อยลงไปด้วย เพราะว่าโดยปกติเนาะถ้าเราทานน้ำหวานเยอะๆ ทานเค้กทานขนมเยอะๆเนี่ยค่ะน้ำตาลในร่างกายของเราจะสูงมาก พอเหลือเนี่ย ร่างกายค่ะก็จะเก็บน้ำตาลที่เหลือส่วนนี้ไปเป็นไขมัน นะคะเพราะฉะนั้นคนที่ทานขนมหวานทานเค้กบ่อยๆก็จะเริ่มมีเรียกว่าไขมันใต้ผิวหนังเนี่ยหนาขึ้นหนาขึ้นเรื่อยๆจากสาเหตุจากตัวร้ายนี้เลยก็คือน้ำตาลนั่นเองนะคะ นอกจากที่จะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดแล้วค่ะเขายังช่วยส่งเสริมการเผาผลาญได้ด้วยนะคะใครที่ติดหวานใครที่ชอบทานขนมเนี่ยต้องมี VS ติดตัวไว้เลยนะคะเพราะว่า สารสกัดหลักๆใน VS นี้นะคะก็คือผักเชียงดาเนาะผักเชียงดาเนี่ยหลายๆคนนำใบมาต้มน้ำดื่มหรือว่านำใบเนี่ยมาตำสำหรับแพทย์แผนไทยโบราณเนาะเพื่อช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดหรือสำหรับใครที่เป็นโรคเบาหวานค่ะก็จะชอบทาน VS เนี้ยเป็นประจำเพราะว่าสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ